ขออำนวยพรสิริประวัติ วิพัฒนมงคล ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจและความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเพื่อนร่วมชาติร่วมสังคม เพื่อนร่วมพระพุทธศาสนาและท่านสาธุชนผู้มีความสนใจใฝ่ในธรรม ผู้แสวงหาคุณงามความดีทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ รุ่งอรุณของวันใหม่ก็ได้มาถึง อีกวันหนึ่งเป็นวันพระวันธรรมัสวนะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงสวทแห่งนี้ธรรมิกถาหลังฟ้าสางก็ได้มาพบกับท่าน อีกครั้งหนึ่ง วันนี้อาตมามีโอกาส ได้มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย เท่าที่กาลเวลามันจะเอื้ออำนวยให้เพราะว่าการงานในทางพระศาสนา มันมาก ไม่ค่อยจะมีเวลาพอที่จะอยู่กับวัดกับวาไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะไปกันเพื่อถึง งานนิมนต์มากมากายกอง ไปใกล้ภาคใต้ภาคกลาง บางครั้งก็ไปไม่ได้เพราะงานมันเยอะ เมื่อวันก่อนมาจากสุพรรณบุรีนู้นมานิมนต์ให้ไปแสดงธรรม สุพรรณบุรีปราจีนบุรีเมืองตราด โคราช บุรีรัมย์ที่ไหนต่อที่ไหนเยอะแยะเดี๋ยวนี้งานมันเต็มพื้นไปหมดถึงเดือนพฤษภาแล้วหาเวลาที่จะมาพบกับท่านสาธุชนในทางซุ้มเสียงนี่ก็ยากหลายสถานี ธรรมิกถาหลังฟ้าสางที่มาพบกับท่านสาธุชนในวันนี้คงไม่จำเป็นจะต้องอารัมภบทไม่ต้อง preparation ไม่ต้องเคลียร์พื้นที่กันเลยนะเพราะว่ารู้จักกันดี เข้าใจกันแล้วว่าทางสวทแห่งนี้พอถึงช่วงเช้าๆมา ก็จะได้ฟังธรรมิกถาหลังฟ้าสางรับอรุณวันใหม่ เพื่อชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเตรียมจิตเตรียมใจเตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะเผชิญ กับปัญหาแห่งชีวิตในการดำรงอยู่การดำเนินไปเราจะต้องไปพบผู้คนหลายคนหลายอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นคนดีไม่ว่าจะเป็นคนชั่วเอ๊ะสำคัญที่สุดว่าเราจะทำอย่างไร ถ้าเราจัดการกับจิตกับใจเราเสียให้ดีๆมีศีลมีธรรมประจำจิตประจำใจ มันก็จะได้กำไร ในการเสวนาในการคบหาสมาคมจำเป็นจะต้องติดต่อสัมพันธ์กันเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกกว้างการฟังธรรมจึงเป็นสิ่งที่ไม่เสียหาย เป็นสิ่งที่ควรจะได้ยินได้ฟังกัน วันนี้อาตมาคิดว่า อยากจะพูดในเรื่องการให้ทาน กับท่านสาธุชนทั้งหลายทานทานทานนี่มันเป็นหญ้าปากคอกท่านทั้งหลายจะตกใจว่าเอ๊ะได้ฟังพระทีไรแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องการให้ทานแต่พอตนเองแล้วไม่เห็นจะทานคิดไปนั่นเลยท่านทั้งหลายจะได้ยินบ่อยๆว่า เวลาพระท่านเทศน์ท่านสอน ท่านก็มักจะพูดถึงทานศีลภาวนาสำหรับญาติโยม ศีลเป็นสะพานทานเป็นเสบียงภาวนาเป็นพาหนะสำหรับที่จะ ขี่ไปถ้าเปรียบเหมือนชีวิตคือการเดินทาง การเดินทางนี้ถ้ามีพาหนะขี่ไปอย่างรวดเร็วสะดวกสบายมันก็เป็นการเดินทางที่ดีที่งามมากแหละ ดีกว่าเดินดีกว่าความเดือดร้อนวุ่นวาย แต่ขี่เกวียนก็ยังไม่ดีเท่าขี่รถขี่รถธรรมดาก็ยังไม่ดีเท่าขี่อยู่ในถนนลาดยางแต่ถนนลาดยางรถธรรมดายังไม่ดีเท่ากับมันติดแอร์อะไรต่ออะไรพวกนี้มันก็ดีขึ้นไปเป็นลำดับเพราะนั้น ถ้าชีวิตเปรียบเหมือนการเดินทางที่เราเคยได้ยินว่าชีวิตคือการเดินทาง ความจริงก็เดินทางเรื่อยๆเดินจากเกิดสู่เจ็บไข้สู่แก่สู่ตายสถานีของชีวิตเริ่มจากการเกิดและสู่ความแก่เปลี่ยนแปลงไปและสู่ความเจ็บไข้ได้ป่วยสู่ความตาย เมื่อตายแล้วไม่ใช่ว่ามันสิ้นสุดลงเพียงแค่นั้นมันก็ยังต้องเดินต่อไปในวัฏสงสารอันยาวนานไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนี้ใครจะปฏิเสธไม่ยอมรับรู้ก็ตามว่าชาติหน้าไม่มีดอกตายแล้วก็แล้วไป โอเคนั่นก็เป็นเพียงความเห็นความความเข้าใจความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นดังที่เราคิดดังที่เราเข้าใจมันจะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันแต่ทีนี้ถ้าใครจะเชื่อว่าเออเมื่อวานนี้ยังมีพรุ่งนี้ก็มี เมื่อวานก็คงเหมือนชาติก่อนพรุ่งนี้ก็คงเหมือนชาติหน้าวันนี้ก็คงเหมือนชาตินี้ พรุ่งนี้เราก็ยังมองไม่เห็น ว่าจะมาถึงแต่เราก็มั่นใจว่าพรุ่งนี้มีแน่นอน เพราะวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ ก็คือวันนี้ของเมื่อวาน <laughs> ฟังให้ดีเมื่อคิดอย่างนี้ก็ลองเปรียบเทียบระยะสั้นระยะยาวของการเกิดมา เรื่องของเมื่อวานก็ผ่านไปแล้วเราก็จำได้ว่าเมื่อวานมี แต่เราก็ไม่สามารถจะเอาเมื่อวานนี้มาวางไว้ตรงหน้าให้ใครต่อใครเห็นพรุ่งนี้มาไม่ถึงไม่มีใครเห็นวันพรุ่งนี้แต่ทุกคนก็เชื่อว่าวันพรุ่งนี้มีเพราะว่า วันนี้มันก็เป็นวันพรุ่งนี้ของเมื่อวานอยู่ดีๆเพราะนั้นชาตินี้ก็คือชาติหน้าของชาติก่อนถ้าเราคิดได้อย่างนี้ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้อง เปรียบเทียบว่าชีวิตคือการเดินทางจริงๆนะชีวิตนี่คือการเดินทางพระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่ามรณะธัมโมหิชีวิเตความตายซ่อนอยู่ในชีวิตนี้แล้วเมื่อเกิดมาก็มีความตายซ่อนอยู่ในขณะเดียวกันชีวิตะธัมโมหิมรเน ชีวิตก็ซ่อนอยู่ในความตายเหมือนเมล็ดพืชตายหล่นจากต้นมันมันก็มีชีวิตซ่อนอยู่ในเมล็ดเพื่อจะไปเกิดเมื่อเห็นนั้น ท่านอย่าเพิ่งกระยะแขยงอย่าเพิ่งรำคาญใจถ้าอาตมาจะพูดในเรื่องการให้ทาน การให้ทานท่านทั้งหลายก็คงจะรู้ว่าโอ้พูดขึ้นมาก็มีแต่ทานพระไม่พูดอะไรก็มีแต่ทานทานทาน ยังไม่ได้ขอท่าน ไม่ได้เผยแผ่ไม่ได้เรียอะไรอะไรท่านเพียงแต่จะพูดถึงเรื่องทาน ท่านอาจจะเข้าใจหรือยังไม่เข้าใจก็ได้ เพราะคำว่าทานทานทานนี้เกิดมาเราก็ได้ยินจากพ่อจากแม่จากใครต่อใคร ว่าทานก็คือเอาสิ่งของไปถวายพระสงฆ์องค์เจ้า นั้นมันแคบไป ทานนั้นแปลว่าให้แปลว่าให้ ให้อะไรก็ตาม ให้ธรรมดาให้สิ่งให้ของเราที่มีอยู่เพื่ออนุเคราะห์กันก็เป็นทานสูงขึ้นมาให้สิ่งที่ไม่เป็นสิ่งเป็นของ ก็เป็นทาน ทานอะไร อย่างเวลาโกรธใครมาสักคนหนึ่ง เราให้ทานโดยให้อภัย เขาไม่ต้องกลัวเราเลยกับความโกรธของเราละเลิกล้างกันไป ยอมไม่ต้องมีความผิดความชอบอะไรกันละเราให้มันเสร็จกันไปนี่ก็คือการให้ ให้ให้มันยุติลงไป มันสูงมาก ตลอดถึง การให้คำแนะนำพร่ำสอนในสิ่งที่ถูกที่ ชอบให้ปัญญาในการดำเนินชีวิต ที่อาตมากำลังพูดอยู่ในนี้ก็เป็นการให้ ให้ธรรมะเป็นทานให้ดวงตาให้ความรู้ให้ความเข้าใจ เพื่อจะได้นำไปประพฤติไปปฏิบัติจะได้ถอนตนออกจากห่วงแห่งปัญหาของชีวิตชีวิตที่มีปัญหาสังคมที่มีปัญหาประเทศชาติเดือดร้อนวุ่นวาย ไม่ใช่ทุกคนอยากจะสร้างปัญหาแต่ที่ทำไปนั้นเพราะความไม่รู้ไม่เข้าใจนั่นเอง ปาปานิกัมมานิกโรติโมหะพระพุทธเจ้าว่า คนทำบาปคนทำชั่วคนก่อสร้างปัญหาให้แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมนั้น เพราะความไม่รู้ อืมปามกัมมานิปาปานิกโรติโมหะทำบาปเพราะความไม่รู้ทำบาปเพราะความโง่ถ้าจะว่าโง่ก็จะโกรธ ก็เลยบอกว่าทำบาปเพราะความโง่นะฮะ ขอให้เข้าใจตั้งแต่ว่าเราคนเราทำบาปเพราะความโง่เพราะความไม่เข้าใจถ้าเข้าใจแล้วมันไม่ต้องทำมันก็จะต้องทำแต่สิ่งที่ดีที่จะไม่มีปัญหาที่จะเกื้อกูลแก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่บ้านเมือง เพราะฉะนั้นการให้ให้ให้คนทั้งหลายได้เข้าใจเนี่ยในสิ่งที่ถูกที่ต้องนั้นไปแจกปัญญาแจกหูแจกตาให้เขาเข้าใจรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์อันไหนควรละอันไหนควรเจริญอันไหนควรจะทำให้เกิดให้มีขึ้น นั่นเป็นการให้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ธรรมคืออะไรก็ซอยลงไปคือความจริงสิ่งที่จะต้องรู้ บอกความจริงสิ่งที่คนทั้งหลายจะต้องรู้ธรรมะคือความถูกต้องสิ่งที่จะต้องกระทำบอกความถูกต้องสิ่งที่เขาจะต้องกระทำลงไปเพื่อจะไม่มีทุกข์เพื่อจะไม่มีปัญหามันมีสิ่งที่ดีที่งามขึ้นมาอย่างนี้แหละเรียกว่าให้เหมือนกันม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 ันสูงไปสูงไปโดยลำดับเพราะนั้นเราทั้งหลายมักจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย เวลาบอกคนอื่นมีแต่ทานศีลภาวนาพอกลับมาหาตนเองไม่เคยพูดถึงทาน สิกขาของภิกษุมีสามอย่างศีลสมาธิปัญญาว่ากันไปเลยสิ่งที่จะต้องศึกษาสิ่งที่ต้องประพฤติสิ่งที่ต้องกระทำของพระมีสามอย่างคือศีลความสำรวมกายวาจา สมาธิฝึกฝนจิตใจให้มันตั้งมั่นให้มันมีคุณภาพสมรรถภาพประสิทธิภาพสะอาด สงบ ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารนั้นมันสว่างไสวประจักษ์แจ้งเป็นอริยปัญญา ปัญญาเห็นอยู่ซึ่งความเกิดความดับยันประเสริฐถอนตนออกจากสิ่งเหล่านั้นจนชำแรกกิเลสไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยชอบโดยปัญญา ก็จะเห็นว่าเรื่องของพระทำไมไม่มีเรื่องทานเลยเริ่มต้นโดยศีลสมาธิปัญญาพอหันมาสู่โยมก็เริ่มต้นโดยทานศีล ภาวนา ความจริงมันก็คือคือกันนั่นแหละของโยมให้ทานแล้วก็มาสู่ศีลสู่ปัญญาและสู่ภาวนาภาวนานี่ก็เพื่อให้มันเกิดปัญญานั่นเองภาวนาก็คือการฝึกฝนอบรม คือการพัฒนาคือการ development development ภาษาฝรั่งก็ว่า development นั่นแหละคือการพัฒนา คือการภาวนา ภาวิตากายภาวิตาศีลภาวิตาจิตภาวิตาปัญญาภาวนาทางกายภาวนาทางศีลภาวนาทางจิตภาวนาทางปัญญา นี่ยังไม่เข้าใจต้องมาแปลเป็นภาษาไทยว่าพัฒนากายให้มันดีพัฒนาศีลที่จะเกี่ยวข้องกับสังคมบ้านเมืองให้มันดีไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่สร้างปัญหาไม่ขัดแย้งพัฒนาใจตนเองให้ดีๆเมื่อถูกสิ่งภายนอกมากระทบกระเทือนให้เกิดความทุกข์ก็พัฒนาจิตให้จิตที่สะอาดสว่างสวัยสงบร่มเย็นอยู่จนไม่สามารถจะทุกข์จะร้อนมีแต่ความสงบเย็นแสนใจเย็นไม่มีความทุกข์ พัฒนาปัญญาให้ประจักษ์แจ้งสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงขึ้นไปอย่างนี้ เรียกว่าภาวนาภาษาภาวะภาวิตกายภาวิตศีลภาวิต จิตภาวิตปัญญาบางทีก็ว่า กายภาวิตาหรือว่ากายภาวนาจิตตภาวนา ศีลภาวนา ปัญญาภาวนาภาวิตกายภาวิตศีลภาวิตจิตภาวิตปัญญา มันก็อันเดียวกันแหละกับศีลสมาธิปัญญาของพระ ทีนี้พระทำไมจึงไม่พูดถึงเรื่องทาน เพราะพระท่านได้ให้ทานสิ่งที่หยาบหยาบมาแล้วท่านก็มีเหมือนกันที่นี่พอมาถึงปัญญายิ่งละเอียดมีปัญญาเท่าไหร่ยิ่งให้ทานที่ละเอียดมาก สิ่งที่ให้ทานได้อย่างละเอียดนั้นต้องมีปัญญาอย่างสูงจึงทานเป็นเพราะฉะนั้นพระท่านก็ให้ทานแล้วท่านจึงมาบวชได้ทานลูกทานเมียทานครอบทานก็คือให้ออกไปให้ออกไป อย่างอาตมาที่กำลังพูดอยู่นี่ก็ให้ทานลูกให้ทานเมียจึงมาบวชได้ให้ทานความสุขความสบายแบบโลกโลกหมายว่าให้ออกไปไม่ใช่ว่าเราเกิดมาเป็นพระอรหันต์มาตั้งแต่ในท้องไม่อยากจะมีลูกไม่อยากจะมีเมียไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องกิเลสตัณหาไม่ใช่นี่กิเลสตัณหาเหมือนกันคนไม่มีกิเลสตัณหาไม่มาบวชเป็นพระอรหันต์อยู่ในบ้านหมดแล้วเพราะนั้นผู้ที่บวชก็คือผู้ที่ให้ทานมาอย่างสูงแล้วจึงสามารถจะบวชได้ให้ทานเมียถ้ามีเมียอยู่จึงจะบวชได้ให้ทานลูกให้ทานครอบครัวคือไม่เกี่ยวข้องแล้วเอาแล้วแต่เขาจะเป็นไปอย่างเนี้ยอย่างอาตมาก็ให้ทานทานเมียแล้วทานลูกแล้วจึงมาบวชเป็นพอห่างบ่บานเนี่ยอาจารย์สมภพปัจจุบันไม่ใช่อย่างนี้หมายความไม่เอา ไม่บ่เอาบ่เอาการไม่เอานั่นก็คือการให้ทาน คือการให้ทานทานตัวบ่เอาทานล่วงหน้าเลยเกิดมาเนี่ยก็สิมีอยู่ดอกสายหมิ่งสายแม่งไม่ห่างนั่งหมายขี้ไหลถ่ายเป้ก็สิบ่พอเอาได้เนี่ยบ่ว่าจะคนอันที่อยากได้นะเพิ่นว่าแต่ว่าให้ทานซะแล้วจิตใจมอบมอบมอบสิ่งเหล่านี้แม้จะอยากได้ก็ไม่เอาพูดถึงตรงนี้นึกถึงตอนเป็นฆราวาสอาตมานี่เป็นฆราวาสไป ทำงานทำการสมัยเป็นฆราวาสนะแต่ทำงานทำการเป็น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 ผู้รับเหมาก็เคยเป็น รับเหมาสั่งถนนหนทางซื้อรถแทรกเตอร์ซื้อพวกรถดำบางทีก็ซื้อรถไถก่อนก่อนโน้นนะแล้วก็ไปทำงานไปบ้านไหนมันก็ไปพบผู้หญิงเพราะเราก็เป็นหนุ่มไม่มีเมียพอทำงานทำการเสร็จอาตมาก็นอนอ่านหนังสือธรรมะว่างๆก็หลบสังคมเจริญสมาธิภาวนาก่อนนอนก็ไม่ค่อยไปข้องแวะกับผู้หญิงเท่าไหร่ทีนี้พวกผู้หญิงเขาก็แซวโอ้ยจะเป็นเล่าองค์ได้ตาเนี่ยถ้าไปถามชาวบ้านว่า เรามีเมียอยู่บ่บ่ผู้ใดก็บอกว่าไม่มีถามลูกน้องที่เป็นลูกน้องขับรถให้ขับรถแทรกเตอร์ขับรถสิบล้อเขาถามว่า หัวหน้าเนี่ย เจ้านายหมู่เจ้าเนี่ยท่านมีเมียหรือยังเขาบอกว่าไม่มีอยู่คนเดียวไม่มีเมียหรอก แต่ทำไมจึงไม่ไปไปเที่ยว ไม่ไปจีบผู้หญิงบอกภาษาลาวเขาว่าบ่เห็นเราไปคุยแสคุยสาวเราบ่มักบ่ อาตมาไม่ไปทีนี้ก็มีคนมาถามมาถามจริงๆเลยว่า เป็นหยังจึงบ่ไปเล่นแต่เล่นสาวเจ้าบ่มักผู้ใดบ่เดียวนี้ว่าซั่น โอ้ยก็แหงมักเลยเว้ยว่าซั่นเป็นหยังสิบ่มักเห็นผู้แสผู้สาวยางมาผู้สีจบๆงามๆมักเด้ข่อยก็ได้ว่าซั่น อ้าวมักคือบ่ไปเล่นเขาว่า ไปเล่นหยังตึกแต่บ่ทันไปนี่ก็ยังมักเขาเกือบตาย ก็ย้อนจะไปเล่นว่าสิบ่ขึ้นฮอดเขาตายพ่อจะบ่มักคนน่ะหมูไปหัวมันดอกไปแล้วมันสิมักเขาซ้ำบ่ทันได้ไปเดี๋ยวก็ยังมักเกือบตาย ก็แต่ว่าเฮ้ยอย่างที่ ก็ไปอย่างนั้นจริงๆนะตั้งแต่เป็นฆราวาสขนาดยังไม่เคยพูดกับเขามองเห็นใครก็ยังคิดรักคิดชอบเขา อย่าไปหาเขาเลยดีกว่าดีไม่ดีไม่ต้องมองเลย เห็นโอ้ผู้หญิงมาก็รักษาไว้ดีๆอย่ามอง ขนาดไม่มองมันยังอยากจะรักมองมันยังจะแอบไปรักไปชอบเขาอยู่ ขนาดมันไปพูดไปคุยนี่มันก็ยังจะชอบเขาอยู่อย่าไปหัวมันเลยดีกว่าถ้าไปแล้วมันยิ่งจะลำบากกว่านี้นึกอย่างนี้ก็สำรวมพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเสตุฆาตทำลายสะพาน ไม่ให้มันมาต่อมาเชื่อมกันซะเลยสิเถอะ นี่ก็คือให้ทานเองเหมือนกัน ในที่สุดก็ มาบวชทานลูกทานเมียทานเมียแล้วก็ทานลูกห้วยบ่มีเมียออกลูกเองบ่ได้เด้เนาะ ก็เลยให้ทาน <laughs> ความจริงนั่นขี้ลายทายเปสักเนี่ยก็สิเพราะไรน้ำพลอยู่เด้อเกเนาะแม่หางนางไม้แต่สิบ่พอเอาเป็นพอเป็นเมียได้บ่ แต่ว่าให้ทานแต่แล้วชาตินี้แม้อยากจะได้ใจจะขาดตายนางฟ้าแห่กันมาจากสวรรค์ขอทาน ขออภัย จิตใจนี้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสียถ้าเกิดได้ชาติใหม่มีจึงค่อยศึกมันชาติใหม่ชาตินี้ก็อยู่อย่างนี้ถ้ามีลูกมีเมียก็ขอทานมอบเวรเคนให้ใครอยากจะได้ก็เอาไปเถิดตายมีตายแน่นี่อย่างนี้ทำไมจะหาว่าพระพระไม่ทานเคยกินข้าวเคยกินข้าววันละสามหนวันละสิบหน อาตมาเป็นฆราวาสเคยสูบบุหรี่วันละสามซอง กินเหล้านี่ ขวดละเป็นเจ็ดแปดพันเป็นหมื่นก็เคยซื้อกินเหล้าต่างประเทศไปเมืองไหนไปซื้อกินเมืองนั้นเก่งมากเลิกศึกษาธรรมะแล้วไม่กินหัวมันเลิกสูบ โลภะโทสะโมหะมันลึกๆอยู่ในใจมันไม่มีตัวมีตนแล้วมันจะเลิกได้อย่างไร ขนาดบุหรี่ขนาดเหล้ามองเห็นเห็นอยู่ยังเลิกไม่ได้จะเป็นเลิกสิ่งที่มองไม่มีตัวมีตนได้อย่างไรนึกต่อไปอีกว่าถ้าไม่ดีก็ให้มันตายเน่าเข้าลงไปเลยลงแดงตายไปเลย ไม่ดีให้มันตาย ถ้าไม่ตายให้มันเหลือไว้เป็นคนดีบูชาพระพุทธเจ้าตามหลังพระพุทธเจ้าเหล่าอริยสงฆ์ตามรอยของท่านประพฤติปฏิบัติธรรมรักษาพระธรรมวินัย ช่วย พระพุทธศาสนาทรนังทรงไว้สันตนังสืบต่อวิธารนังปริกิตนังเผยแพร่ให้กว้างไกล ชีวิตฝากไว้พุทธัสสาหัสมิทาโสวะธัมมัสสาหัสมิทาโสวะสังฆัสสาหัสมิทาโสวะ เป็นทาสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือชีวิตของข้าพเจ้าว่าไปอย่างนี้อยู่ทุกวันตอนเย็นๆหลังจากนั้นก็พูดต่อไปว่าพุทธัสสาหังนิยาเทมิธัมมัสสาหังนิยาเทมิสังฆัสสาหังนิยาเทมิสารีรันชีวิตตังจิตตังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วพูดเฉยๆเหมือนโกหกหลอกลวงทรยศหักหลังต่อพระพุทธเจ้าต้องเอามันจริงๆในที่สุดก็ทานสิ่งที่เคยสะดวกสบายเคยกินเหล้าเมายาทานเศร้าซะเลิกเคยกินข้าววันละสิบหนอย่างยามได้กินยามนั่นเป็นคารวะขับรถไปในรถใต้เบาะมีแต่ของอยู่ของกินของแซ่บของนัวยัดเข้าตรงนั้นบวชประทานมันหมดเรื่องกินมีมากแค่ไหนก็ตามใครมาถวายมากจนล้นศาลากินวันละครั้งเดียวจับหบพึกใส่หันสัมปปีหบพึกใส่ในบาตรหันอัญญาพุนเชนะยาเป็นตัง บริโภคอาหารอันเจือปนกันไม่อาลัยยังอัตภาพให้เป็นไปกาเมสุอนเปคินันติไม่อาลัยในกามทั้งหลายบริโภคอาหารเจือปนกันในภาชนะอันเดียวยังอัตภาพให้เป็นไปบ่หัวซานำเสพกาเมสุอนเปคินันติแปลว่าบ่หัวซานำเสพกินพอบ่ตายอย่างนี้ก็เรียกว่าให้ทานทานหอดแสบแทนที่สิแสบกินโลดจับยัดพึกสันไม่ออกพอออกเลี้ยวเบิ่งแม่นๆโอ้ยเสียดายที่เพราะว่าเฮ็ดมาอย่างดีเขาละจองเขาปุ่นแนวแสบแนวนัวแนวหวานแนวเข้มมาหดพึกเลยบาดโอ้ยเสียดายที่บางคนคิดอย่างนี้มันสิแสบบ่ ก็ยังว่าทานก็ยังว่าทาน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 หมอบเว้นเค้นให้เว้นคืนสู่ธรรมชาติความแสบความนัวพอบ่ตายนี่นะบางคนยังกลัวไม่อร่อยอีกเอาน้ำปลาเอาซีอิ๊วใส่มานะอาจารย์นี่น้ำปลาปรุงปรุงเฮ็ดหยังล่ะมันเอามาเราก็ลงไปหอดท้องมันก็เศร้าตัวเศร้าเสียบแสบอยู่แต่ในคอครับ อันนี้คิดดีๆนะคือการให้ทานท่านทั้งหลาย แม้ว่าเราจะเอาเอาเอากินคนละแห่งคนละที่คนละถ้วยคนละชามมันก็ไปรวมกันในท้องอย่างเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นลาบเทาไม่ว่าจะเป็นข้าวหลอดซองข้าวปุ่น ของหวานของข้าวของขมของสมของเผ็ดของเค็มไปกองอ้วงหนวกอยู่ในท้อง บ่เป็นว่าในท้องมันเป็นหมองอ่องทองแอ่งแทงคือถาดหลุมอันนี้ใส่ลาบเท่าได้หมองนี่ หมองนี่ใส่ข้าวหลอดซองมอนหมองนี่ตำหุ้ง หมองนี่เป็นทอดปลา หมองนี่ข้าวเมานั่นมันก็จะมันก็ไปร่วมกันแอ่งเงี้ยอยู่ในท้องไปนั่นก็ใส่มันเข้าไปซะเลยนี่คือการให้ทาน ทานความแซ่บทานความนัวทาน ออกไป ขอให้เข้าใจไม่พูดไปพูดมาในเวลามันจะหมดแล้วจะว่าอย่างไร ทานมีหลายระดับ ทานธรรมดาให้ข้าวของเงินทองปัจจัยที่ตนเองไม่เดือดร้อนเจียดส่วนเฟ้อส่วนเกินที่มีอยู่ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อสังคมบ้านเมืองประเทศชาติศาสนา เสียภาษีให้แก่สังคมบ้านเมืองช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยคนยากคนจนเราแข็งแข็งแรงก็ช่วยคนคนยากคนจน เนี่ยอาตมาก็ให้ทานพระสงฆ์เจ้าท่านให้ทานที่ละเอียดให้ทานยากก็ให้ เมื่อวานนี้ก็ขนไม้ไปนู่นไปสร้างบ้านในคนตาบอด บ้านนามาโป้อาตมาเอาหมดสงสารเห็นคนตาบอดก็นึกว่าชาติก่อนเราก็คงตาบอดเหมือนกันพระพุทธเจ้าท่านว่า วัฏสงสารอันยาวนานไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนี้ ไม่มีผู้ใดจะไม่เคยเป็นคนหูหนวกตาบอดไม่มีผู้ใดจะไม่เคยเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ขัตติยราชไม่มีผู้ใดไม่เคยสวยไม่มีผู้ใดไม่เคยขี้เหร่วนเวียนกันอยู่อย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านว่า เพราะนั้นเมื่อใดเธอเห็นคนตาบอดหูหนวกขี้ถูกพุทธังกาวิปริจิตวิปลาสเธอจะได้รังเกียจเดียดฉันรังเกียจละงอน พึงสรุปลงได้ว่าแม้เราเองก็เป็นเช่นนี้มาแล้วในอดีตชาติ เห็นพามหาศาลคือหบดีมหาศาลพระราชาผู้รุ่งเรืองด้วยโภคะในแว่นแคว้นมหาทวีปเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือทิพสมบัติของเทวดาในไตรทศเธอจะได้ชื่นชมยินดีอนุโมทนาจะได้อ่อนซอนสะออนหลายพึงสรุปลงได้ว่าแม้เราเองก็เคยเป็นเทวดามาแล้วเคยเป็นพระเจ้าแผ่นดินมาแล้วคือกันแต่ชาตินี้อาถกรรมวิวัตเตนะเพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรมทำกรรมไว้ไม่ดีก็เลยมาทุกข์มายากกรรมนี่ก็ยังดีกว่าตาบอดหูหนวกอาตมาก็สงสารอ้าวไปเทศเอาเงินกันเทศตื้อเครื่องอิเล็กโทรนให้พวกตาบอดไปหาอยู่หากินเอาเดี๋ยวเขามาไม่มีเสื้อมีผ้าไม่มีข้าวสารเอาขนให้จัดแจงแต่งให้ ผัวไข้เมียป่วยลูกไม่สบายเข้าโรงเรียนอะไรรักษาช่วยเขา วันดีคืนดีบอกว่าไม่มีบ้านนอนพอจะอยู่ได้จะตกเคือนตายไม่มีฟ้าแอมไม่มีพื้นบางห้องขนไปทำให้เมื่อวานให้ทาน วันนี้อยากจะพูดเลยว่าการให้ทาน ทานอย่างไรที่การให้อย่างไรที่ไม่เป็นทาน ทานแปลว่าการให้แต่ให้ไม่เป็นทานก็มีนะท่านสาธุชนทั้งหลาย อย่างเมื่อกี้ท่านได้ยินเสียงนกเสียงกามันเร่าร้องกันอยู่อย่างเนี้ย มันมาจากไหน นกเหล่านี้เขาขังไว้ พวกเจ้าของเขาขังไว้อาตมาก็ไปเทศให้ฟังเขาก็เอามาถวายอาตมาก็ปล่อยมันก็ร้องลำทำเพลงมันว่ามีบ่อนของขนังขอกข้าลักโง่ทางอิสระเสรีกล่อมเจียงใจเปิ่มเตยส้มแหล่งแท่นห้างคึงเปกสกุณามวลแม่งสงบสนหมพระธรรมชั่วสัวสั่นโซซัมซุ่มซักสกุณาแนวนกหอกหอนเห็ดอม บุญกุศลสางยายไปปันทัวกันเด้อสัตว์สิ่งเขาขน้าเหนือให้อยู่เย็น เอาบุญเอากุศลแจกจ่ายยายปันสงสารมันเทศ วันก่อนไปที่บ้านแก่งนางอำเภอดงหลวงนู่น ตำบลกกตูมไปอยู่ในป่ายี่สิบวันไปเห็นโยมขังนกกาเหว่าไปเห็นโยมขังนก เอี่ยงนกสาลิกาขุนทองไว้ก็ไปเทศในโยมฟังโอ้ยนกเขาเขาอยู่ตุ่มเงางวมควมทุกข์บงสิง่อยค่อนเงินค่อนคำ ที่บ่ลืมค่อนใหม่ ศาสนาเจ้าห้างมีดีได้เป็นอมภาตนอนในห้องแอร์เอาผัวพูดไปพูดมาโยมก็เอามาถวายเอามาปล่อย นกยูงเดินเป็นฟุ้งๆนกกาเวานกเขาเป็นร้อยๆสนั่นหวั่นไหวเช้ามาต้องเตรียมไล่มันมันมาจับบ่าจับหัวมาแย่งกินกับมือกับตีนนี่มันเรารักมันมันก็เลยรักเราด้วยแต่ออกไปที่อื่นเดี๋ยวมันตายแต่การให้อาหารแก่สัตว์เดรัจฉานเลี้ยงไว้เพื่อดูความสวยความงามเพื่อความสนุกสนานพระพุทธเจ้าว่าการให้ชนิดนี้ไม่เป็นทานไม่เป็นบุญ ให้อาหารแก่สัตว์เลี้ยงเพื่อจะได้ เนื้อได้หนังได้นมของมันอย่างเลี้ยงงัวนมเลี้ยงงัวขุนเลี้ยงหมูไว้ฆ่ากินเลี้ยงปลาซื้ออาหารดีๆมาให้มนุษย์อ้วนจะได้ขายค่าบริบุญพระพุทธเจ้าว่าเลี้ยงสมุนี ให้ทานอย่างนี้ไม่เป็นบุญ ให้ทานแก่สัตว์เลี้ยงเพื่อจะให้เฝ้าบ้านเลี้ยงสุนัขให้ทานวัตถุแก่ผู้อื่นเพราะความกลัว เช่นให้ทานแก่โจรให้แก่โจรโจรมาปล้นเอามามีเท่าไรเอามาให้หมดไม่ฉะนั้นตายว่าสันขนเนี่ยเขาว่าสันสันทอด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 บ่ได้บุญพ่อหน่อยพระพุทธเจ้าว่าให้ทานเนี่ยนะให้ด้วยความกลัว แต่แต่ว่าพูดถึงเรื่องการวัตถุแห่งการให้ทานให้ด้วยความรักให้ด้วยความกลัวให้ด้วยความโกรธให้ด้วยความหลงก็มีมีโยมคนหนึ่งงาพอคนหนึ่งเราถามมาห่วยให้เนี่ยได้ให้ด้วยความกลัวว่าสัน กลัวแล้วมันสิมาให้ทานได้บ่ห่วยเขาจะปล้นหัวเด้ เอาเงินมาได้บ่มาแล้วตายได้บ่สันมีจะได้ก็ขนให้ไว้บ่ค้านอย่างนี้เรียกว่าให้ด้วยความกลัวบ่ได้บุญพระบาท <laughs> ได้บุญสักหน่อยเลยให้ด้วยความกลัวก็มีบ่สันกลัวแล้วจะให้ทานได้บ่ให้เลยโกรธก็ได้ บ่ให้จึงได้ได้ถือถงเวินจะมาแจกบ่จะเอาก็แจกมาแพ้อยู่ก็จับยัดใส่ถงมาแพ้เข้าไปเพราะว่าบางทีเอาซองมายัดให้ไม่อยากทางรำคาญก็ยัดใส่ไปว่าซั่นก็มาใกล้ยักเทื่อไปไกลๆบ่อยากเห็นหน้าให้ทานแก้รำคาญให้ด้วยความโกรธจักสิได้บุญหรือบ่ได้แล้วนี่ก็ได้พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้สัตว์เลี้ยงเพื่อเอาเนื้อเอานมมันเนี่ยเลี้ยงไว้ได้ดีก็ไม่ได้บุญเหมือนกันไม่เป็นการให้ทานให้ด้วยความกลัวให้โจรผู้ร้ายให้วัตถุด้วยความรัก รักแบบใดปะเนี่ยให้เพื่อติดสินบนใต้โต๊ะเหนือโต๊ะนะครับท่านเจ้านายนะครับห่อห่อห่ออันนี้ดีนะห่อเจี๊ยนะแกยื่นให้ ให้ใต้โต๊ะซะห้าพันหกพันให้มันสะดวกสบายเอากัญชาออกง่ายๆเอาของหนีภาษีเถื่อนไปง่ายๆเจ้านายไม่ต้องว่าอะไรกินนำกันนะเราอย่างนี้ไม่ถือว่าได้บุญบาปตูมซอยกันให้ประเทศชาติบ้านเมืองชิบหายวายบอดอย่างเนี้ย ไม่อาจจะสำเร็จประโยชน์แต่ที่ให้สิ่งที่ให้อย่างไม่อาจจะสำเร็จประโยชน์คนหนึ่งหิวเกือบตายให้กินข้าวสักคำสักครึ่งคำเอาเพราะว่าตายกินซะมึงจะไม่เซมแลมแห้งตื่นอยากเข้าไปอีกวันให้อีหลีพ่อจะอิ่มก็บ่ได้ไม่จัดว่าเป็นทานพูดไปพูดมาเวลามันก็หมดขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ